ฮัลโหลสวัสดีค่ะ แม่ใหญ่โอ๋พาสวยรวยแซ่บมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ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 จริงๆ <laughs> พ่อใหญ่ขวัญเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่โอ๋จะปรุงนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหน้าตาของเราเป็นอย่างไร น้ำซุปเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผักค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ นมสด พริกเผา น้ำปลา น้ำตาล เส้นจันทร์ หมูบด แล้วก็ <laughs> ลูกชิ้นปลา มะนาว โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรของแม่ใหญ่โอ๋เลยนะคะ น้ำสต๊อกพ่อใหญ่ขวัญเขาเตรียมมาให้เรียบร้อยนะคะ ลงไปค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ค่ะ ใส่ลงไปในปลา แล้วก็ หมูบดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เส้นจันทร์นะคะ เราใช้เส้นจันทร์ค่ะ ผักค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ พอเริ่มเดือดเราจะปรุงเลยนะคะ น้ำตาลลงไปค่ะ เราปรุงเหมือนต้มยำเลยนะคะ พริกเผาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พริกป่นแม่ก็ใส่นะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ นมสดใส่ลงไปค่ะ นมสด แล้วเราก็จะบีบมะนาวขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้หอมค่ะ ชิมก่อน
ปาด
ขาดอะไรไหม
แซ่บแล้ว แซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้องแซ่บบักคักเลย
เดี๋ยวอุ๋งอิงไปเติมเอาเองนะขาดอะไรอ่ะ
ค่ะโอ้แซ่บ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 
โอเคค่ะ
ไป ยืนอยู่หันละ เอาเลยหาเราก่อน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำยำยำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเจโอแล้ว
อือหืออือหือ อือหือ ปัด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 
เฮ็ดว่าน่ะ
ไม่เผ็ด
ไอ้พวกมึงอย่าว่าบ่เผ็ด
ไม่เผ็ด อุ๋งอิงมาชิมดู
โอ้ย ใจของอ่ำเผ็ดบ่
แต่ซีดอยู่
พี่น้องเบิ่งเด้อเจ้าว่าเผ็ดบ่ของอุ๋งอิง
อำเปรี้ยวหรือเปล่าถ้าเปรี้ยวไปเติมน้ำ
ไม่เผ็ด นี่เด้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำมื้อนี้เฮาเลาะอุ๋งอิงพาเลาะเลาะมากินฮอด บ้านฮอดซอง แม่ใหญ่โอ๋พาสวยรวยแซ่บ เราพารวยเรากับพาแซ่บพร้อมแซ่บทุกแนวทุกอย่าง
อืมเลิศ
เออเลิศค่ะ
แซ่บ
ก็ข่อยสิเป็นยูทูบเบอร์ครับสิเป็นนั่นเน็ตไอดอลแล้ว
ต้มยำ
<laughs> สวัสดีค่ะ
อุ๋งอิง
สวัสดีค่ะ อุ๋งอิงมาแล้วจ้ะ
อุ๋งอิงพาเลาะมาเยี่ยมนะคะ
ไม่ถูกเลย
เอาไปปรุงก่อนที่อุ๋งอิง
บ่มันสิเผ็ด
ไม่ให้ เปรี้ยวหวานเค็มไหม
บ่มันแซ่บแล้ว พัดแซ่บแล้วจ้ะ
โอ้ เรียกความเด้อมีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่เด้อ
<laughs> พี่น้อง
รีกล้องก่อนเขาบ่สวย
เบิ่ง พี่น้องมากินข้าวนำหลายคนเด้มื้อนี้
ไม่สวย
แซ่บแซ่บฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกินเบิดบ่
ไม่รู้อะ ไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ
เบิ่งพี่น้อง
เอา
มีคนโทรมาป้านันบอกว่าให้ปิดเน็ต อร่อยอ่ะเป็นแบบต้มยำของแท้เลยอ่ะ
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
กินไปกินมาอร่อย
วางใส่ ไปกินมากก็สิอิ่มทนตัว
กินไปกินมาอร่อยเวอร์กว่าเดิม
ใส่อูมามิเยอะไหม
ไม่
ไม่ใส่เยอะ
เราไม่เน้นอูมามิ
ไม่เน้นไม่เน้นชูรสไม่เน้นชูรส
บ่เน้นอูมามิ เบิ่งอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีก็เราเป็นหลายอาชีพแห่งอีหลีเด้ เป็นทั้งอาจารย์นักดนตรีแล้วก็เป็นทั้งอาจารย์มือกลอง
เป็นพ่อครัวด้วย
เป็นพ่อครัวอีกต่างหากนี่เด้อ สุดยอดเลยพี่น้อง เราเห็นสมัย
เส้นอืดหมดแล้วอุ๋งอิง
ส่วนที่ได้กิน
พาเลาะ
แสดงว่าพี่กินเผ็ดไหมใช่ไหม
บ่แล้วบ่กินเผ็ด
เพราะว่าเห็นแต่สีตำบักหุ่งกันรู้แล้ว
ทำไมพี่เอาเส้นนี้รู้ไหมพี่ว่าเส้นมันไม่อืดเหมือนเส้นเล็กเส้นเล็กมันอืดเร็ว
อันนี้เส้นมาจากไหนนี่พี่โอ
เส้นผัดไทย
เส้นจันทร์ผัดไทย
พี่น้องเส้นเป็นเส้นใหญ่ๆคือเส้นผัดไทยบ้านเฮานี่แหละ
เป็นผัดไทย
สรุปเส้นผัดไทยเล่นบ่
อืม
อืม อ่า
อืม
มื้อนี้อิ่มท้องไปอีกมื้อนึง ประหยัดเงินในกระเป๋าไปอีกมื้อนึง
เท่าไหร่50 บาท
50 บาท
50
ฮะสิได้ขอสูตรอยู่ดอกพี่น้อง
แกทำผัดไทยอร่อยนะที่ผัดไทยเส้นหมี่
สิได้ขอสูตร
ที่ป้าโอทำอ่ะ เคยกินยัง ผัดไทยเส้นหมี่แก
บ้านเดี๋ยวเคยกิน
ไอ้
เคยไปยัง
ไอ้หญิงเคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวมั้ง
เคยกินแต่ขนมเส้น
ผัดไทยเส้นหมี่ที่ไม่ได้ไปกินอยู่ร้านอยู่กินเคยไปร้านปะ อยู่ตลาด
เคย แต่ไม่ได้กิน
ไม่รู้จะว่าเบอร์กินผัดไทย
อืม
มาที่นี่
ใช้กระดาษทิชชู่ได้ไหมเนาะ
อยู่ข้างในหน้าโต๊ะ แต่งหน้า
มาแล้วจ้ามาแล้ว
อืม
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
คนมาแล้ว นี่นะที่ฉันไปทำงานก่อนนะ
กินบ่บอกบ่จ๋าเล่นว่าเจ้าเนาะ
มันอร่อยมันเลิศ
เบิ่งเบิ่งเฮียเราแตกพี่น้อง <laughs> เฮียแตก เฮียแก่โอ้แตก โอเคเด้อ
ถ้าต้มยำเปรี้ยวหวานเนี่ยต้องให้แม่ใหญ่โอ๋นะเพราะแม่ใหญ่โอ๋เน้นเปรี้ยวหวาน
ลาไปก่อน ซับนี้ได้อพี่น้องเด้อมากินข้าวบ้านพี่บ้านน้องนี่ล่ะมีความสุขจ้าบ๊ายบายทุกคนนะจ้าเด้อรักนะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บจ้าจ้า เอา
อะไรสดเหรอ
ไปพี่โอ
อ๋อ
เศร้าไหลคนแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอันเนี้ยมันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาแต่ว่าพี่ไม่กินปลา
มันไม่รับเลโซ
โอ้
ถ้ามีก็ได้ไลฟ์แล้ว
ไก่
แต่นี่ก็จะกินบ่เบิดอยู่
อิ่ม
แซ่บคือเก่าเหรอ ไม่รู้ว่ากินบ่
หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเลิศของเรา อุ๋งอิ๋งพาเลาะก็มาได้มาเยี่ยมแม่ใหญ่โอ๋ด้วยนะคะ วันนี้ แล้วก็มีคุณแม่น้องพลอยมากินด้วย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่โอ๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง